วันนี้เรามาทำอะไรครับคุณปอนของอยู่เต็มโต๊ะเลย
อ้าวที่บอก ใช่ วันนี้เราจะทำเค้ก upside down เลย
ถ้าเราไม่มีสับปะรดเราใช้อย่างอื่นได้ไหมครับคุณปอนอ๋อ
ถ้าไม่มีก็ไม่ควรทำนะครับ เย่
โอเค
แล้วออกมาก็คือโคตร perfect เฮ้ย สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับเราก็กลับมาสู่รายการกินทิ้งกินขว้าง by ครัวคุณปอน วันนี้นะครับเราจะมาทำก็คือ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
คุณคือใครครับ
นี่รายการกินทิ้งกินขว้างครับไม่ใช่กินทิ้งกินขว้างไม่มีต่อเติมด้วยครัวคุณปอนครับเพื่อนๆครับ
อ่ะจริงเหรอครับ ไม่
ยังอยู่ครับรายการยังอยู่แขกรับเชิญ
ไม่อันนี้ ยังไงครับ
ครับแต่ผมมาช้าเลยกำลังจะถูกเคลมรายการครับยังเป็นกินทิ้งกินขว้างอยู่ครับคุณปอนเป็นแขกรับเชิญครับไม่ใช่เจ้าของรายการ
เอาแขกรับเชิญเหรอครับ อ้าวผิดรายการแล้ว โอ้โห ก็สวัสดีคุณจับด้วยนะคะ
โอเคสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆกับรายการกินทิ้งกินขว้างนะครับวันนี้กลับมาพบกับแขกรับเชิญซึ่งกลับมาเป็นครั้งที่สองแล้วตามคำเรียกร้องนะครับวันนี้พบกับคุณปอ
เย
น้ วันนี้เรามาทำอะไรครับคุณปอนของอยู่เต็มโต๊ะเลย
อ้าวที่บอก ใช่ วันนี้เราจะทำเค้ก upside down
Upside down.
พระเอกของเราสับปะรดกระป๋องนะครับอันนี้
เพราะฉะนั้นมันจะเป็นเค้กสับปะรด upside down โอเค
ใช่ดาวใช่ใช่อ่ามีสับปะรดกระป๋อง
ทำยากไหมคุณปอนทำยากไหม
ไม่ยากครับ เราก็ใช้เวลาไม่เยอะ
อ๋อโอเคโอเค
อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราจะทำ ใช้เวลากี่นาทีในการทำ
โอเคขั้นต่อไป
จับเวลาไหมครับจับเวลาไหม
ขั้นขั้นต่อไปเราทำอะไรก่อนจับเวลาก่อนเหรอ
อ่ะเดี๋ยวเราตวงก่อนตวง
อ๋อโอเคเดี๋ยวขอไป
เดี๋ยวสูตรเดี๋ยวสูตรไอ้นี่เออเดี๋ยวเราใส่ไว้ในคลิปดีกว่าเนาะ
ใส่ไว้ในคลิปว่ามันมีอะไรบ้างจำนวนเท่าไหร่เอ้ยพ่อพูดถึงสูตรแล้วสูตรนี้มาจากไหนเนี่ยคุณปอนคิดเองหรือว่ายังไง
ใช่ใช อ๋อดูมาจาก YouTube เจ็ดรายการนะครับแล้วเรามา
เจ็ดรายการ
mix เอง
เอามา mix มาเป็นของสูตรของคุณปอนเองโอเคเพราะนั้นจากนั้นเราไปเตรียมวัตถุดิบกันเล
ใช่ของ ใช่ จุดกันเลย เย
ย้
เชอร์รี่นะครับที่เราจะต้องเตรียมไว้แต่ว่าก็เดี๋ยวเราดูปริมาตรครับที่จริงตามสูตรอะมันสิบสามลูก
เท่าไหร่ครับ อ่าโอเค
แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าถ้าจัดเรียงสวยก็อาจจะเพิ่มหรือจะลดก็เดี๋ยวว่ากันอ่าเนยครับ
อ่าโอเคได้ เนยเท่าไหร่ครับอืม
เนยห้าสิบห้ากรัมครับ
ห้าสิบห้ากรัม โอเค
เตรียมไว้อ่าแล้วเราก็ ต่อไปครับ
นี่นะครับเนย
น้ำตาลทรายแดงหนึ่งร้อยกรัม
น้ำตาลทรายแดงหนึ่งร้อยกรัม
ใช่ครับ
น้ำตาลทรายแดงครับ
ว้าว
อืม
นี่อันนี้เป็นน้ำตาลที่เราไม่ผ่านกระบวนการ
ฟอกสี
ใช่มันจะเป็นแบบนี้
เมื่อกี้คุณปอนบอกแล้วบอกว่าไอ้ตัวนี้ใช้น้ำตาลทรายแดงเพราะว่าอยากให้มันมีสีตอนที่ทำคาราเมลถูกไหมอืม่
ใช ใช้หนึ่งร้อยกรัมนะครับ
ร้อยกรัม มันไม่เป็นเกล็ดเนาะน้ำตาลทรายแดงอันเนี้ย
ใช่ครับ
มันเป็นผงๆเนาะอื่ม
ใช
ละเอียดมากเลยเนาะ
ใช่ครับนี่ครับหนึ่งร้อยกรัมเป๊ะเลยนะครับ
กรัมเป๊ะ
แล้วก็สับปะรด
สับปะรดอืม
ใช่เดี๋ยวเราเตรียมไว้เลย
ถ้าเราไม่มีสับปะรดเราใช้อย่างอื่นได้ไหมครับคุณปอน
ก็ถ้าไม่ถ้าอาจจะใช้อย่างอื่นใช่ไหมครับ
หมายถึงว่าถ้าเราไม่มีสับปะรดเราใช้อย่างอื่นได้ไหม
อ๋อก็อาจจะเป็นสตอ
สตอมันก็จะไม่กลายเป็นเค้กสับปะรด upside down สิ
ใช่ครับ อ่าเพราะว่า upside down มันก็ตามชื่ออยู่แล้วครับเป็น
อ๋อโอเค
upside down เป็น pineapple ก็ควรใช้สับปะรดนะครับถ้าไม่มีก็ไม่ควรทำ
อ๋อ อ๋อ
นะครับโอเคเย่ จบ
ได้เหรอ
โอ๊ยอะไร ว้าว
อ๋อนี่สับปะรด
นี่ครับอ่า แยกน้ำสับปะรดอ๋อโอเค
แล้วสับปะรดนี่คือยังไงคุณปอนเราต้องมาทำอะไรต่อไหมพูดถึงอะครับ
อ่าสับปะรดไม่ต้องครับเดี๋ยวเดี๋ยวพอเราเคี่ยวกับน้ำตาลกับไอเนี้ยแล้วเราก็ค่อยเอาสับปะรดอะมาวางไว้ด้านล่าง
อืม อืม อืมอืมอืม
ครับผมก็แค่เตรียมเอาไว้แต่ว่าถ้าถ้าให้ดีอ่ะเราควรซับซับน้ำออกนิดนึง
ซับ โอเคได้สับปะรดอ่ะ
ก็เราต้องซับน้ำนะครับเพราะว่าเอ่อตัวสับปะรดอ่ะมันจะชุ่มเกินเราจะซับเอาน้ำออกอ่า
ครับ อันนี้ล้างมือแล้วนะต้องบอกไว้ก่อนครับ
อ่าโอเค อ่านิดนึงอ่าแล้วก็วางไว้ได้เลยครับก็เตรียมไว้สักสี่ห้าชิ้นก่อนก็ได้คุณจับ
โอเค
ครับ
ครับผม
โอเค next นะครับอ่ะคุณจ๊าบไปไหนแล้วครับแต่ว่าเราเราไม่ต้องไปสนใจนะครับเราสนใจที่
อยู่นี่ครับล้างมืออยู่ อ่าฮะ สนใจกันหน่อยก็ได้อืม
ที่ตัวเมน
อ่าตัว main คือ main เมรุ ไม่ใช่ ตัว main เป็นตัวหลักโอเค
ใช่อันนี้คือตัวหลักวันนี้คือ
โอเคโอเคโอเคตัวหลักตัวหลักครับยังไงเราทำอะไรต่อนะคุณปอน
อ่าเราก็มาชั่งน้ำตาลนะครับสำหรับตัวเอ่อเบสของตัวแป้ง
น้ำตาล เมื่อกี้เราชั่งเป็นน้ำตาลทรายแดงไปแล้วตอนนี้เป็นน้ำตาล
น้ำตาลทรายขาวปกติครับใช่ก็เป็นหนึ่งร้อยกรัม
โอเคน้ำตาลทรายขาวนะครับ หนึ่งร้อยกรัม แล้วอันนี้ เดี๋ยวเอาดิ โอเค
เอ้ยจะเอาอันไหนดี
เอาอันนี้ก็ได้ครับอันนี้ก็ได้เอาถึงไหมหนึ่งร้อยกรัม
เดี๋ยวนะ ไม่ ร้อยยี่สิบกรัมครับ
ร้อยร้อย สรุปคือไม่พอ
เอาใหม่เอาใหม่
เริ่มมั่ว
มันจะอ้วนนิดนึงนะครับคุณจับแต่คุณจับไม่ต้องซีเรียสอ๋อถ้าไม่
ของหวานนะเนาะอืม
ถ้าไม่หวานไม่อร่อยก็อย่าทำเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องของหวานชื่อก็บอกอยู่นะว่าของหวานอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคประมาณร้อยยี่สิบกรัมครับน้ำตาลทรายแดง
โอเค
ต่อไปนะครับเราก็จะมีเกลือ
อะไรเอ่ยเกลือ
แต่เกลือ เกลือเดี๋ยวเราแค่เตรียมไว้เพราะมันใช้แค่ครึ่งช้อนชาเอง
อือหือ
เรามี ช้อนชาอยู่โอเค แล้วก็มีแป้งเค้ก หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมครับคุณจ๊บ
แป้งเค้กร้อยแปดสิบกรัมอันนี้ครับแป้งเค้ก
Oh my god
โอ้ my god เลยโอ้
โอ้โอเคครับอ่า
เหลือนิดนึง
ต่อไปครับ ไข่ไก่สองฟอง
ไข่ไก่สองฟอง
อ่าสองฟองอ่าคุณจ๊บแกะให้หน่อยครับโอเค แล้วก็มีเนยนะครับที่เราต้องเตรียม
แสดงว่าเรามีเนยทั้งหมดสองส่วนเหรอ
ใช่ใช่ส่วนนี้ก็เป็นเนยนุ่มอีกประมาณหนึ่งร้อยสิบห้ากรัมเฮ้ยหนึ่งร้อยสิบห้ากรัมพอดีเลยครับ
โอเค What
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนะขอ
แบบนี้ก็ได้เหรอคือแบบนี้ก็ได้เหรอ
อ่าเพื่อความ perfect ของช็อตนะครับปุ๊บ
เดี๋ยว
ดึง เจ็ดสิบสามครับ
แล้วเมื่อกี้ร้อยสิบห้าคืออะไรอ่ะ
ใช่มันเออพอดีไม่ได้เออยังไม่ได้แพรตาช่างอะครับคุณจับคุณจับใจเย็นนิดนึงฮะ
ตาช่าง error เหรอ อืม
โอเค อ่าเราได้เนยหนึ่งร้อยสิบห้ากรัมโอเค แล้วก็เบกกิ้งโซดา เดี๋ยวเราใช้ช้อนตวงเอาอันนี้
คือหมายถึงว่าตอนนี้คือวัตถุดิบเราเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมชั่งหมดเรียบร้อยแล้วฉะนั้นตอนนี้เราไปทำพร้อมกันเลย
ใช่แล้ว ไป อ้าวตอนนี้เราก็เตรียมเอ่อวัตถุดิบเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไปทำการเคี่ยวคาราเมลกันนะครับกับเนยโอเค
อ่าฮะครับผม ตรงนู้นเลยนะครับผมเดี๋ยวตามมาตรงนู้นเลย
Yes sir ไปโอเคครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาเอ่อทำตัวคาราเมลนะครับ
อ่ะโอเค คาราเมล ต้องทำไงก่อนเอ่ย
อ่าแล้วก็ อ่าก็ใส่น้ำตาลทรายแดง
ไฟเราไม่ต้องเปิดหรอคุณปอน
ก็เดี๋ยวเราใส่แล้วเราก็เปิดเตาได้ครับอ่าแล้วก็เนยที่เราตวงไว้เป็น
โอเค โอเคปกติใส่เนยก่อนเนาะคราวนี้ใส่น้ำตาลก่อน
ใช่เราเดี๋ยวมันก็ต้องไป mix กันครับ
อ๋อ ได้ไฟอะไรเอ่ย
ไฟกลาง
ไฟกลางค่อน
ค่อนอ่อน
โอเคครับโอเคพายต้องเป็นพายอะไรนะ
อ่ะเดี๋ยวเรา เป็นพายซิลิโคนหรือหรือ
โอ้ย
ไม่เป็นไรครับครัวเราสามารถคลีนได้
ถึงบอกว่าทำไมไม่ใส่เนยก่อน
ก็สูตรอันนี้เป็นสูตรของครัวคุณปอน
โอเค ได้ได้
เลอะอีกแล้ว ว้าวมีกลิ่นไหมครับคุณจ๊าบ
ยังเลย
อ้าวยังเหรอครับทำไมดูปลอม
ยังเลย
ว้าว
ต้องต้องเราต้องเคี่ยวไปขนาดไหนเนี่ยคุณปอน
อ่ะเคี่ยวให้ละลายก็พอครับ อ่าตอนนี้เราก็ได้เอ่อความเป็นคาราเมลนิดๆแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปเทใส่พิมพ์
ประมาณนี้ได้แล้วใช่ไหมคุณปอน
ที่เราเตรียม ใช่ใช่ครับโอเค
โอเค ทำอะไรครับ ทาเนยครับ มันจะได้ไม่ติดไงจะได้ไม่ติดพิมพ์เวลาตอนเราเอาแกะพิมพ์อ่ะ
ใช่ อืม โอเคอ่า
เทได้หรือยังเอ่ย
เรียบร้อยเทได้เลยอ่ะเดี๋ยวเราก็จะเทตัว
คาราเมล
คาราเมลลงไป
ขึ้นข้างบนถูกไหมเราก็จะเห็นคาราเมลอยู่ข้างบน่
ถูกต้องครับใช่ใช
อ่าสองอัน หมดไหมหรือว่าแค่นี้พอแล้วคุณ
เอาให้หมดเลยครับ
หมดเลยเนาะ
ใช่
โอเคแล้วจากนั้นเราก็ยังไงต่อ
เราก็ใส่สับปะรดลงไปครับ
ใส่สับปะรดลงไป
ใช่
มา
อันนี้มือล้างแล้วนะครับ เราก็ใส่ตัวสับปะรดลง
โอ้พอดีพิมพ์เลยอ่ะโอเค
โอ้ใช่ อ่า อันนี้น่าจะได้สัก
กี่อันเอ่ย
สองอันพี่
สองอัน
สามไหม
ไม่ได้
ไม่ได้อะ
ไม่เป็นไรอาจจะเบียดกันนิดนึง
เบียดหนึ่งได้ใช่ไหม
โอเค
อ่ะประมาณ
แล้วเราก็เอาเชอร์รี่ใส่ลงไปครับ
เอาเชอรี่ใส่
อ่า แต่ว่าอ่าถ้าเราอยากได้ข้างๆเราก็ใส่เพิ่มได้
โอเค
ว้าว โอเค
อ่ะเดี๋ยวพอได้อย่างนี้แล้วต่อไปเราทำอะไรนะคุณปอน
อ่าเราก็จะมาทำแป้งใช่ครับอ่าเราพักไว้ก่อนโอเค
แป้งอันนี้เราพักไว้ก่อนเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปทำแป้งด้วยกันพร้อมกันเลยครับเพื่อนๆ
ครับ อ่าต่อไปนะครับ เราก็จะมาทำ
ส่วนของ
เอ่อตัวเนื้อแป้งเค้ก
แป้งเค้ก อ่าโอเคทำอะไรก่อนครับคุณปอนใส่อะไรก่อน
อ่าใส่เนยครับคุณจับ
เนยโอเคเนยนี้เราตวงแล้วเนาะ
ใช่ ใส่ให้หมดนะครับ อ่าแล้วก็ตีเนยก่อน
ตีเนยตีไปขนาดไหนครับคุณปอน
อ่า ตีเนยไปสักแบบว่าไม่ถึงนาที แล้วเราก็ใส่น้ำตาลที่เราตวง
น้ำตาลทรายขาวนะ
ใช่
ใส่หมดเลยนะ
ใส่หมดเลยครับ แล้วเราก็ตีไปอีกประมาณสักห้าถึงหกนาทีครับ
อืม
ให้ตัวน้ำตาลกับตัวเนย
กับ มันเข้ากัน
เข้ากัน
โอเค
อ่าตอนนี้เราก็ปั่นจนได้ที่แล้วนะครับเห็นไหม
เนื้อประมาณนี้ใช่ไหมคุณปอน
ใช่เนื้อจะนวลดีเดี๋ยวก็ดูใช่ครับเห็นไหมเนื้อจะเบียดไม่ได้อ่าต่อไปนะครับเราก็เตรียมใส่ไข่ที่เรา
โอเค ครับ ตอกไว้แล้ว
ตอกไว้แล้วอ่าก็ค่อยๆใส่ลงไปครับว้าว
กลิ่นวานิลลาเหรอคุณปอน
กินเวลาอ้าวใช่
เท่าไหร่เอ่ย
หนึ่งช้อนชาครับคุณจ๊าบใช่
แล้วต่อไปทำอะไรเอ่ย
อ่าต่อไปนะครับเราก็เตรียมร่อนแป้งครับเราก็จะใส่มีแป้งที่เราเตรียมไว้ใช่นะครับแล้วก็อ่ามีเกลือ
แป้งเค้ก เกลือ แล้วก็อันนี้ผงฟูอ่าห่นึ่งส่วนสี่เนาะ
ใช หนึ่งส่วนสี่ครับอืมหนึ่งโอเคเบกกิ้งโซดาก็คือตามสูตรที่เราตวงไว้
อืม
หนึ่งส่วนสี่อ่ะเดี๋ยวเราจะร่อนแป้งครับนี่ครับ
โอเค
อ่า
ร่อนแค่แป้งก็พอพี่
เราร่อนเพื่ออะไรนะคุณปอนอันเนี้ย
อ๋อเพราะว่ามันจะมีเศษพวกผงเห็นไหม
อืมหืมอืม
ถ้าเราไม่ร่อนเนี่ย
อ่าฮะ
มันก็จะมีเศษเศษลงไป
ก็คือเวลาเราไปปั่นมันจะไม่เนียนถูกไหม
ใช่ครับ
เนื้อเนื้อเค้กจะไม่สวย
ใช่ อ่า
ต่อไปเรายังไงนะครับคุณปอน
เราก็ใส่แป้งครับแบ่งเป็นเออไม่ไม่ครับเราต้องแบ่งเป็นส่วนก็เดี๋ยวเออใส่แป้งสามส่วนแล้วก็ใส่น้ำสับปะรดที่เราเราเอามาจากกระป๋องอ่ะเป็นสองส่วน
ใส่ไปทีเดียวหมดเลยหรือว่าไง สามส่วน อ๋อใส่สลับกันหรือว่ายังไงคุณปอนอ๋อโอเค
ใส่สลับกันครับอ่ะใส่แป้งลงมาก่อนครับอ่าเดี๋ยวคุณจับอาจจะไม่ถนัด
ใส่ ก่อน
โอเค
อ่าแล้วก็
แล้วก็ปั่นครับ
ปั่นต่อ ฟุ้งเลยเนาะโอเค แล้วเราใส่เนี่ย
อ่าแล้วก็ใส่น้ำสับปะรดครับหนึ่ง
ใส่นะ หนึ่งครึ่งหนึ่งเนาะ
ครึ่งหนึ่งเลยครับเพราะว่าเราตวงแล้วคุณจับ
โอ้
โอเคอ๋อเก่งนะครับคุณจับ
แค่เทแค่เท
อ๋อแค่เทเหรอครับ
แค่เท
ปาดขอบนิดนึงมันจะมีใช่
ปาดเอาขอบแป้งใช่ไหม
มันจะมีพวกเศษแป้งอะไรอย่างเงี้ยครับมา
โอเคครับไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่เข้ากันนะเนื้อจะไม่เนียนเนาะ
โอเค ใช่ใช่เนื้อจะไม่เนียนครับ
โอเค
ถ้าเนื้อไม่เนียนก็ต้องไปเรียนมาใหม่ใช่ไหมครับโอเคครับ
โอเค อันนั้นไม่ใช่ในการแสดง
เอาการแสดงการแสดง ต่อไปแล้วก็อ่าใส่แป้งส่วนหนึ่งครับ
อันนี้ได้เราใส่แป้งอีกส่วนหนึ่ง อ่าแล้ว
โอเคเอ้ย
ขยับไว้อีกส่วนหนึ่งอ่า
คุณจับก็เริ่มเก่งขึ้นนะครับเนี่ย
แค่เทแป้ง
อ๋อเหรอครับ
ใช่เนียนเลยเนาะ
ใช่ครับเนื้อ
แป้งนะ
อ๋อไม่ใช่หน้าใช่ไหมครับอ๋อแป้งเนียนนิดนึง
ไม่ใช่ไม่ใช่แป้งแป้งแป้งเนียนเลย
เนียนมากครับ
โอเคเนียนมากเลยครับ
แป้งเหรอ
หน้า
นะ คุณจำนี่ก็อารมณ์ขันนะครับเนี่ย
นิดนึง
อ๋อ
ปาดไหมปาดไหม
ก็ อ๋อคุณจับก็แสดงเก่งเหมือนกันนะครับเนี่ยว้าว
อ่า อันนี้เขาเรียกอะไรนะปาดหน้าเค้กใช่ไหม
โอ้ปั่นหน้าเค้ก มันแปลว่าอะไรเหรอครับไม่ค่อยเข้าใจ
ก็ปาดหน้าเค้กก็ลงตัวคือปาดหน้าเค้กนี่ครับอ่า
อ๋อก็คือตรงๆเลยใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ปาดแป้งเค้กอ่า
ป่าโอเค
อันนี้เราต้องใส่ตัวน้ำสับปะรดอ่าโอเค
อ่าน้ำสับปะรดนิดนึงโอเคครับใส่ไปเล
โและเดี๋ยวตัวสุดท้ายก็คือตัวแป้งส่วนที่เหลือเนาะ
ย อ่าใช่ก็ตบท้ายเลย อ่าเริ่มเนียนแล้วเราก็อ่าใส่สุดท้าย
เริ่มเนียนละอ่ะครั้งสุดท้ายนะครับเพื่อน
หมดเลย
ๆโอเค อ่า
โอเค
ร้อย
อ่า โอเคตอนนี้เราก็ได้แล้วนะครับ
อืม
โอเค เนื้อเราก็จะเนียนสวยงาม
ได้แล้วใช่ไหมประมาณนี้ใช่ไหมคุณปอน
ได้แล้วใช่ครับ
อ๋อโอเค
ต่อไปทำไมครับ
อ่า
ต่อไปเรายังไงเอ่ย
ต่อไปเราก็เทใส่พิมพ์ที่เราเตรียมเอาไว้
อ๋อนี่ก่อนที่จะเทใส่พิมพ์เราต้อง
อ๋อ warm เตา
อ๋อคุณปอน warm ไว้แล้วใช่ไหม
เออ warm ไว้แล้วครับ warm สิบนาที
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่เอ่ย
เออไฟที่ร้อยเจ็ดสิบองศา
ร้อยเจ็ดสิบองศาไฟ
ใช่ไฟเอ่อไฟบนล่างใช
ไฟบนล่างพัดลมเปิด่ไหม
ก็เปิดได้ครับ
เปิดก็ได้หรือไม่เปิดก็ได้โอ่เค
ใช
warm ประมาณสิบนาทีเนาะ
ใช่ครับ
อ่ะตอนนี้เราเทใส่พิมพ์ก่อนนะครับเพื่อนๆอย่าไปขอเอาพิมพ์มาเทใส่ตัวไอ้นี่ก่อนละกันครับ
ใช่ อ่าอ่าเสร็จแล้วครับ
เนื้อประมาณนี้นะครับเพื่อนๆอ่ะฮะ
หอมมากเลยอะคุณจับลอง test ไหม <laughs> โอเคอ่าเราก็เท
ไม่ อ่ะ เดี๋ยวเราก็เทใส่พิมพ์เทประมาณไหนอะคุณปอเราต้องใส่ไป
ใช่ ก็เทประมาณเท่านี้
เต็มไหมหรือว่าแค่ครึ่งหนึ่ง
ไม่ไม่ต้องเต็มมากครับ
ไม่ต้องเต็มมากทำไม
โอเค นี่ก็คือเราเดี๋ยวเราเฉลี่ยให้มันแบบว่าให้มันเท่า
เฉลี่ยหรือเกลี่ย
เออเฉลี่ยให้ให้มันดูเท่ากันแล้วก็เกลี่ยให้เรียบร้อยด้วย
อืม
อ่ะคุณจ๊บเปิดเตาอบให้หน่อยครับโอเค
ระวังร้อนนะครับ
โอ้โห โอเคครับ อ่า โอเคอ่าคุณจ๊บ
เรา
เดี๋ยวนะครับแต่ ถ้านี้ไม่ต้องก็ได้ครับเพราะว่าเราเลื่อนมาแล้วโอเควางได้เลยครับอ่า
โอเค เดี๋ยวต้องใช้อบเท่าไหร่นะคุณปอน
ปึ๊บ เอ่ออบเอ่อร้อยไฟที่ร้อยเจ็ดสิบนะครับประมาณสามสิบห้า
ร้อยเจ็ดสิบองศา
สามสิบถึงห้าสามสิบห้านาที
อ่าเราจะดูยังไงว่าเค้กมันได้แล้วล่ะครับ
ก็เดี๋ยวเราเอ่อไอ้ถ้วยเนี้ยอาจจะใช้เวลาน้อยกว่าเดี๋ยวเราอาจจะสักสักยี่สิบห้านาทีหรือยี่สิบนาทีเดี๋ยวเรามาดูก่อน
อือฮึ โอเคถ้างั้นเดี๋ยวตอนนี้เราเอาเข้าเตาอบก่อน
ใช่ครับโอเค เรียบร้อยครับ
โอเค เดี๋ยวเจอกัน
อ่า
ได้ได้หรือยังครับคุณปอน
ได้แล้วครับ
หอมนะเนี่ยผมอยู่นี่ยังได้กลิ่นเลยอ่ะ
ว้าว
ว้าว โอ้สีสันน่าได้เลยเนาะอืม อันนี้คือว่าเดี๋ยวเราต้องรอไหมรอยังไงเอ่ย
รออีกสักประมาณสี่ถึงห้านาทีให้ตัวเอ่อ ตัวเนื้อแป้งเค้กนะครับให้มันเย็นลงนิดนึงแล้วเราจะคว่ำ
ก็คือค่อยมาแกะพิมพ์ทีหลัง
ใช่ใช่แล้วก็คว่ำลงก็จะโชว์เพราะว่าถ้าเราเราเราเอ่อพลิกเลยเนี่ยไอตัวน้ำตาลที่มันมันร้อนอยู่อะครับมันจะไหลเยิ้มเลย
โอเค อืม
ต้องรอให้ตัวหน้ามันอ่ะที่เป็นตัวคาราเมลอ่ะ
เซ็ตตัว
เซตตัวนิดนึง
อ่ะโอเคได้ได้ถ้างั้นเดี๋ยวเราค่อยมาแกะพิมพ์แล้วอีกห้านาทีนะครับ
ได้ครับ
อ่ะความเลย เอามาแล้ว อ๋อ อันนี้ก็คือเราสามารถกินได้แล้วใช่ไหมคุณปอน
เอ่อที่ถ้าจะให้ดีก็คือพักให้เย็นแป๊บหนึ่งครับ
อ่าฮะแล้วก็เราก็ค่อยจัดใส่จาน
ใช่ครับ
แล้วค่อยมาชิมดูเนาะว่ามันได้หรือเปล่าเนาะ
ถูกต้องครับ
โอเค ได้แล้วนะคุณปอนเดี๋ยวเรามาจัดจานเลยดีกว่าเนาะครับผมคุณปอนใส่จานให้เพื่อนดูสักอันนึง
ได้ครับ เดี๋ยวอ่าอันนี้มือล้างแล้วโอเค
อันนี้ อ่าโอเค
ว้า
ผม
ว
ได้
อ่านี้เดี๋ยวให้คุณจ๊บลองชิมดูนะครับสักครู่นะครับว้าวน่ากินไหมครับคุณจ๊บ
อืม นี่นะครับเพื่อนๆอืม กลิ่นหอมนะเนี่ย
น่าหอมมากอ่ะ
ขอชิมนิดนึงนะครับ
คุณจ๊บขอชิมเลยครับ
เค้กสับปะรด upside down
อืม เป็นไงครับ
อืม อร่อยนะ
อืมนี่คือน้ำลายนะครับ
อืม เนื้อไม่แน่น
อืม เนื้อไม่แน่นใช่ไหมครับแล้วเรารสชาติเป็นไงบ้าง
ใช่ แล้วคือ ไม่หวานมากด้วยแล้วก็คือตัวสับปะรดอะผมว่าก็กำลังพอดีนะ
อ่า อ่าแล้วมันมันฉ่ำเกินไปไหมครับสับปะรด
อืม อืม สูตรนี้ของคุณปอนเขาใช้ได้เลยนะครับเพื่อนๆอร่อยครับคุณปอน
เย
เพื่อนๆสามารถไทำตามได้เลยเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วว่าคือใส่พิมพ์เล็กก็มันกินง่ายดีนะผมว่า
้ ครับ ใช่ใช่
พิมพ์ใหญ่อาจจะกินทำยากไปนิดนึงเนาะอะไรประมาณนี้
ใช่ใช่ถ้าถ้าบ้านเพื่อนเพื่อนเพื่อนนะครับมีเป็นถ้วยแล้วถ้าเป็นพอดีอ่ะแล้วก็ทำเป็น
อ่า
cup เงี้ยมันก็กินสะดวกแบบว่าเสิร์ฟเสิร์ฟ by เสิร์ฟเลย
อ่าโอเค
มันก็จะดีสะดวกกว่าจะได้ไม่ต้องแบ่ง
ได้ได้ได้ โอเคครับผมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับกินทิ้งกินขว้างด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวคอยดูนะว่าคราวหน้าถ้าคุณปอนได้มาเป็นแขกรับเชิญอีกอ่ะเขาจะมีเมนูอะไรที่จะมานำเสนอให้กับเพื่อนๆนะครับผมยังไงวันนี้ก็คุณปอนมีอะไรจะฝากกับเพื่อนๆไหมครับ
ก็ฝากก็ฝากช่องของกินทิ้งขว้างของเพื่อนผมด้วยละกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็โอ้โหยอด
อ่าได้
subscribe แล้วก็ยอดคนดูก็เพิ่มขึ้นตลอดเลยเราก็ต้องช่วยกันนะครับโปรโมทช่องใช่ช่วยกันทำมาหากินนิดนึงนะครับ
โอเค ช่วยกันนิดนึงเนาะ โอเค ได้ได้ได้ครับถ้างั้นวันนี้เราขอลาไปกับตัวเค้กสับปะรด upside down นะครับบ๊ายบาย
เจอกันใหม่ครับ